เนี่ยวันนั้นกูจะประมูลมังกรแดงให้มึงมาใส่คู่กับกูโดนเหี้ย
โดน
แม่งแม่งไม่สึก ไม่สึกขอไอ้เหี้ย
แม่งบิดขโมย
แบบว่ากูต้องได้
อ้าวไม่ไม่ไม่พออ้าววิ่งออกมาคนเดียว โดนง่ายๆเลยเหี้ย
เหี้ย
ทำไม่ทัน
แล้วทำไมกูยิงแล้วกูต้องสะท้อนตลอดเลยวะ
ตายเหรอตาย
เบื่อสุริยา
อุ้ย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  บายบาย
ไอ้คนเท่ากันรู้ไหนจะเล่นเท่ากัน
เยอะกว่านี้นิดนึง
หัวแล้ว ตายแล้วแม่ง
อืมมึงเกิดใหม่นะแล้วมึงไม่เกิดใหม่มึงตาย
เอ้ยต่อแต่ต่อแต่ทำยี่อะไรพี่กูต่อแต่
ช่วยแล้วช่วยแล้วบายพี่กายต่อพี่กายต่อนายนินพี่กาย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ป้อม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 เฮ้ยพี่กายปั้นไอ้สัตว์ป้อมเฮียอะไรล่ะ
ป้อมป้อม
ไปป้อมว่ะ
นั่งขี้ว่ะพี่โด่งมันนั่งขี้พี่โด่งมันนั่งขี้
โอ้ยเหี้ยโดนสะท้อนไอ้สัตว์
อยู่แบบขี้ป้อนปากเลยสัตว์
เฮ้ยโฟโฟสไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนโอ้โหสัตว์ เหี้ยแม่
อะไรอ่ะ
ร้อนเลยสัตว์
วิ่งผิดไปในบ้านเนี่ยพี่ตูนเอาดิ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 ตูนดิต่อยหมอยต่อยหมอยต่อยหมอยเรียบร้อย กระทอนพี่โจ้ไปทีนึง
โอ้โหเหี้ยทำไมมันตายเป็นหน้ากองกันวะน่ะ
อากาศไง
ยากิยากินะน่าเกิดเราน่าเกิดนอก ร้อยสี่สี่อีกตัวนึง
เหี้ย
ตายเลยวะ
อืมไอเชี่ยหมื่นเก้าตาย
จอนนี่นี่นี่ไม่ใช่หน้าที่คุณจอนนี่ คุณโดนแย่งหน้าที่เหรอ
รอกันรอกัน
สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณไม่ไว้ใจผมหมอโอ้คุณเดินอย่างนี้ผมรู้เลยนะคุณไม่ไว้ใจ
เออไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไว้ใจอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมีนูมันมายิงไง
ไอ้วิ่งผ่านเมื่อกี้พี่ตูนเหรอ
เออ
ตูนวิ่งผ่านแล้ว
กูเห็นมันวิ่งกูเห็นมันนั่งขี้ไง เห็นมันนั่งขี้ก็เลยเอาซะหน่อย โดนลาปันจ้า
ไองานเกมอะไรไปสามหมื่นห้า
สวยฟิก ฟิกสวย
มันเกิดนอกแล้วมันเกิดนอกแล้วเราอยู่ภายในบ้านเกิดนอกแล้วไอ้เฮ้ยมันไม่เกิดว่ะไองานเกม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 เนี่ย คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเซ็งว่ะ
ไอ้หูก่อแตก ก่อแตก ร้อนเลย ร้อนเลย โดนแม่งตีตาย
อ๋อเหรอ เกิดนอกว่ะ วิ่งมาแล้ว
ถอนไปสองตัว
ฟิกฟิกไปดิฟิกไปดิตามมาดิฟิก
อืมโดนแม่งลุม
ต่อยหมวย
โดนแม่งลุมตีตาย
ต่อยหมวยอ่ะ
โดนแม่งลุมตีตาย
เลยครับ
กูร้อนเลย
แพ้
เชี่ยวแต่ทิปเที่ยกันเจ็ดพันเลยวะน่ะไอ้สัส กดอะไร
อ้าวปล่อยยากิ
เจ็ดพันทุกวัน
ตีป้าแตก
อยู่แล้วป่ะ
ไอ้เหี้ยมันกดยาเหี้ยอะไรวะ
ไวเปอร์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 เข้าบ้าน
โนโนหลุดโนหลุดโนหลุดเฮ้ยดาบใช่ไหม
ตายตาย
ตายแล้ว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 
เชี่ย
เอาแดงก่อนแล้วกัน
เหี้ยอะไรกันอะไรขนาดนั้น กดยาบ้า
เฮ้ยหัวร้อนว่ะหัวร้อนว่ะโดนมันตีตายตั้งหลายตัว
เอาแตกมาแล้วเอาแตกมาเอาแตกมาเอาแตกเข้ามาแล้ว
ไอ้ก้าไอ้ก๊อตก๊อตล็อกให้หน่อยดิ
หนึ่งตัว สองตัว จะมันรอดอะไรมาสามตัวที่บ้าน
โอ้โหเหี้ย เหี้ยมันตะ
ไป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  สามคนมีทาง
ขอเก็บแก้ว
มันมาแล้วบัง พี่เน็กพี่เน็กพี่เน็ก
แก้วน้อย
สี่หมื่น โอ้เก็บสแต็กค่าเป็นดาเมจ
ต่อยหมอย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  โอเค โอเค ไม่เกิดมาแล้วอ่ะ
เอาไว้เอาแต่บีบออกไปให้
พี่เน็กเก็บพี่ตีพี่เน็กเก็บพี่ตี
โอ้โหพร้อมกันเลยโด
เออ
หน้าจิ้มไปดิพี่
พร้อมกัน
เฮ้ยมันยกแขนแล้วมันยกแขนใส่ใครแล้ว อ่า แดกไข่ตุ๋น
โอ้โหเหี้ยสะท้อน
ของผมของผมเน็ก
ได้
ยากิยากิยากิหลุด
อลิมิตอลิมิตอลิมิต ไปแล้วอลิมิต
ทำเหี้ยเลยปัญญาอ่อน
เออ
เอ้ยมันหมอกมาฮิวข้างนอก
โลงคู่ไอ้สัตว์
นี่สะท้อน
ยากิยากิไปยากิไปอ่ะ
เอาเฮีย เอาข้างหลังเอนเดอร์ฟี่ข้างหลัง
เอ้า คุณมารอดแล้ว
เอ้ยกระบี่เข้าบ้านกระบี่เข้าบ้านกระบี่เข้าบ้าน
อลิมิตเข้าบ้าน
โอ้เรามี
เรียบร้อยหมอกูตาย
อย่าเด้งนะเออเอลเธอเด้งเอลเธอเด้ง
ตายตายบีตายแล้ว
พร้อมกัน
เกิดหมอบ่อยๆหน่อยนะเกิดหมอบ่อยๆหน่อยนะเกิดหมอบ่อย เอาเอาเอาไอ้นี่มาตอนมาก่อน
เอาไปเลย
เกิดนอกหมดแล้วเฮีย
เกิดนอกกันแล้วอ่ะ ไปไป
เกิดนอกหมดแล้วเกิดนอก
ช่วยแล้ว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 แข็งใจไว้
หมดแล้ว เออ
ไว้ไว้
ไอ้เฮียไวเปอร์ซ้อนไอ้สัตว์
ของการก๊อต
เฮ้ยนอแตกนอแตกเข้าบ้านไอ้นอแตกเข้าบ้านตีหมอหมดเลยนอแตกนอแตก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ย
ไอ้งานเกมเข้าบ้านไอ้งานเกมเข้าบ้านไอ้งานเกมเข้าบ้าน
เอาแต่ลงลงหมดลงหมด
งานเกมไม่ล่วงงานเกมไม่ล่วง
ไหนวะ
อ้าว
ไหนวะงานเกมไม่ล่วง
พี่ชายล่วง
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่เด้งไม่เด้ง
อุ้ยรวมหนึ่งไม่ตาย รวมหนึ่งอีกแล้ว ถึงจังหวะวันนี้
ยากิยากิยาเกะ
รวมไปดี
ตาย วันนี้พี่แพ้ทุกวอเลยนะสี่ทุ่มพี่ไม่ชนะนะ
รอไปต๊อก
นอแตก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 
พี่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 มา support ผมหน่อย
เออ
เพื่อนมันเต็มเลยเพื่อนมันเต็มเลยเพื่อนมันเต็มเลย อุ้ยเอ้า
เหี้ยนาทีทองสัตว์
โอ้โหก็ว่าแล้วจะไปตายเพราะว่าไอ้เหี้ยออแต่เดี๋ยวไม่ได้ตีผมเลย
เออ เรียบร้อย
เออนอแตก
เอ้ย เกิดบ้าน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 
โอ้ยเหี้ย
มีอะไรวะ
ข้างหน้าเกิดเราเต็มเลย ไม่รู้มันโถมเข้ามาเปล่า
เขาแต่ตีปั้นเหรอ
หมดงานนี้
เฮ้ยอย่าดูถูกเขานะเพื่อนเขาเป็นพญามดงานเลยนะ
พยายามงดงาม
เพื่อนเขาไม่ได้เป็นพญามดงานเฉยๆนะเขาเป็นพญามดงาน
ถ้าของเราอ่ะเพื่อนอ่ะทำหน้าที่ที่ดีแต่ของแม่งอ่ะเพื่อนเพื่อนเป็นคนใช้
สะท้อนหน่อยวะ
ไหนล่ะอยากขี่
ไวเปอร์ไวเปอร์โอ้ยงานเกมนี่
ไปไหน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 
งานเกมไม่รุ่นงานเกมไม่รุ่นงานเกมไม่รุ่นงานเกมเว้ยเออ
เกมเป็นไงบ้าง
ซิกแซกแล้ว
แตงแตงแตง
แตงแตงแตงเน้นหน่อย
ปีเกิดมันป่วยอะไรวะเกิด
กระบี่กระบี่อลิมิตเหี้ยวิ่งดิ่งเลยนะ หลัง
แล้ว
ไปดิ
อ้าวอะไรพี่เข้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการนี่เดี๋ยวจัดการนี่ไปเลยไปเลย
ไอ้ที
พี่เอาก่อนพี่พี่เอาก่อนพี่เอาก่อน
กล้ากล้าเอา
ไป ทีละตัวทีละตัวไป
บ้านโป่งบ้านโป่ง
เขาเป็นคนเดียวจะตายบอกว่าเนี่ย
นี่ไงคนละทีสองทีสัตว์
ใครไล่วะเอ้าเฮียเอ้า บักอะไรวะ ไอ้เฮียเด้งไปเด้งมา
ไม่เข้าอ่ะมันเข้าอย่างนั้นกูขอยืนข้างนอกเป็นมือสองแล้วกัน
มาดิมาดิมาดิ
เอ้ยไม่ออกจากรูกันเลยเหรอ
ไม่ต้องตีเหี้ยนี่ก็พอ
เอ้าไอ้เหี้ย ไปไหนทั้งหมด มา มายากิมา นี่สะท้อน
เอ้า
สวย
ไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวสะท้อน
ผู้ใดผู้ใด
ดอกแรกดอกแรกไม่เป็นไรสัตว์ดอกสองไม่รอด
บีมาบีมาบีมา
ไปก็ได้วะ
ระเบิดผมนะระเบิด
ไปแล้วบีไปแล้วโดฟอสโนฟอสโอ้โห
เฮ้ยล็อกไม่ได้
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตาม
โนฟอสเก็บงานเลยโนฟอสเก็บงานเลย
เอ้ยเอ้ยเหี้ยหลุด
มาตีหมอกูไอ้หน้าหนังหี
มาหลุดเหรอ่ะ
ตีหมอกู
โอเคโอเค เกิดแล้วเกิดแล้ว
ตีหมอกูมึงตีหมอกูไอ้เหี้ยเด็กเวรตายซะไอ้เหี้ย
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อก โอ้โห
เจอ
โอ้โห
ตายก็ตายเหี้ย
เลือก เลือกตีที่แล้วตีหมอผมไอ้เหี้ย
ได้ดิตายก็ตายนะแล้วโดนแล้ว
จะร้อนเพื่อ
หมอคนอื่นมีตั้งเยอะแยะไม่ตีไม่ตีหมอกู
ไม่เกี่ยวนะดอกนี้ไม่เกี่ยวนะเอาเลยไอ้สัตว์เอาเลย
ผม ผมเองอะดิ ตีเองตายเอง
ไม่เกี่ยวแล้ว
ติดใจออกดิโอ้โหถ้าติดใจออกนะมึงตายงานเกมไอ้สัตว์
อืม
มันต้องกัดฟันด้วยอะ
อะไรนู่นนะ
ตายแล้ว
เอาไปต้องกัดฟันด้วยวะ
ตีตีตี
โอ้ร้อนนะดีโดนแม่งตีตายเดี๋ยวผมไปขึ้นทะเบียนราษฎร์ก่อน
โอ้โหสะท้อน โดนสะท้อน โอ้ ตาย
โดดพี่กินอยู่น้องชาย
โอ้โหเหี้ย
พี่กิน
โอเคเราชื่อพ่อชื่อแม่เองไอ้เหี้ย
วิ่งมาสะท้อน
เป็นซุปเปอร์อ่ะยากไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่
เออ ผมนี่แบบร้อนเลยที่โดนร้อนที่พ่อที่แม่ผมแบบรับไม่ได้ว่ะพี่
ไม่ไหวอะ
เออไม่ไหวเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้เอาแตกไปไหนเอาแตกเย็ดแม่ดิ่งเลยนะไอ้สัตว์ไม่ไม่แวะเลยนะ
พี่เล็กพี่เล็ก
แต่แต่แปลหมอกูเยอะปะเนี่ย
โดนไหมวะ
อย่าเด้งอย่าเด้ง
ตอนแต่
ปลาให้
แต่แต่โอ้โห
กูวิ่งตีคู่เลยไอ้สัตว์ ดิ่งดิ่งไม่สนใจ วิ่งวิ่งขนาบเลยนะเมื่อกี้
อันนี้ขอโทษ แย่งหมอ
ไม่ทัน
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่พี่เอา คุณทิ้งน้องคุณทิ้งน้องได้อย่างไร
กูก็ไม่รู้ว่ามันตีกูแรงขนาดนั้นไอ้เหี้ย
โดนกระบี่ตีตาย
ไอ้เหี้ยโดนลาดหมดเลย
ถือว่าประสบภารกิจ
เจ๋งวะ
ลา
เฮ้ยพีอาร์มึง
อืม
เห็นตัวไหนมีพิษมินบนหัวมึงอย่าไปแย่งจอนนี่นะ
เออ
อุ้ย ทำไมกูตายอ่ะ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่ผมไม่ได้ตีไม่เลยนะตายเฉยเลย
อะไรวะโดนเหมือนจะตาย
เราจิ้มตา
ตอนนี้อัตราไม่ปั๊มแล้วเหรออัตราไม่ปั๊มแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
นั่นดิ ปั๊มมีไอ้บางบางทีหมัดอะหมัดมันชอบเป็น
เชื่อหรอวะ
มัน
มันชอบบั๊ก
เอาเอา
หมัดชอบบักใช่
เอาไอ้นี้ออกด้วยนะพี่เน็กที่ถ้าตั้งกล้องไอ้เนี่ยไว้อะ ที่วาร์ปยา
อ้าวพี่พี่เอาออกแล้วพี่พี่ไม่มีไอ้ที่
อ๋อ
นั่นอ่ะไอ้
เขาเวลตันนะดิเขา
บอก
อ๋อ
จะขิงไงครับยากเขาจะขิงว่าเขาเวลตันนะอยากเปิดตันนะ
เออ ยากว่ะ
ไม่ได้ใช้
วีรุตไอ้วีรุต
ไม่ได้ใช้
เราร้อยห้าสิบเราคุยกับเขายากว่ะ
ไม่หลุดดิไม่หลุดพี่เน็กพี่เน็ก
เออล็อกไว้
ล็อกโยล็อกโย
ผมมา
ล็อก
โอ้โห
ช่วยแล้ว
ให้ละ
มาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงรอด
อยู่วะ
ตาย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 
ก็เออเอาเถอะไอ้สัตว์ ไปกูกูปล่อยจอยอ่ะเมื่อกี้
รวมหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่พี่จะโดนหมันล็อกสาม
แตกมาแตกไปแล้วมาแตกมาแตกไปแล้วมาแตก
เฮ้ย
โฟมด
ล็อกไม่ได้
โฟมดเออสวย
มาแตกไปแล้วเมื่อกี้
ต่อ
ล็อกแล้ว
ไปต่อ
ไปไปไป
ช่วยไล่อยู่ช่วยไล่อยู่ช่วยไล่อยู่โอเค
แดง
โอ้โหเหี้ย
นี่ไงล็อกผม
นี่ไง
ยิงกูเข้าด้วยเหรอ
โอ้ยเอ้ยทีละตัวเลย
ยิงกูเข้าด้วยเหรอ
เป็นเน็ก
ล็อกแล้ว
เอ้าสุด
นี่ไง
อ่านี่ไงงานเกม
ทีติดเย็ด
ตามกันมาติดติด
ขออนุญาตไปตีหมอก่อนขออนุญาตไปตีหมอก่อนแวะไปตีหมอก่อน
ไปด้วยดิ
ใจผิดแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงติดคนละสิบไปดิติดคนละสิบไปดิอะไรวะใครเขาพิมพ์เร็วน่ะโง่ทั้งหมดสองเดี๋ยวเรียกง่ายๆว่าโง่ทั้งคู่
นี่ไง
สะท้อนอีกแล้ว
เฮ้ยค้าง
เฮ้ยแดกคารีข้างนอกแดกคารีข้างนอก
หงายไปดิสี่หมื่น
ล็อกแล้ว
โง่ทั้งคู่โง่ทั้งคู่
โอ้โห
เรียกว่าง่ายเรียกง่ายๆว่าโง่ทั้งคู่มาแล้วพี่โดผมมาช่วยพี่ชายไปต่อ
โอ้ยมันเอาหมอไปฮิวบ่อมันเอาหมอไปฮิวบ่อฮิวข้างบ่อฮิวข้างบ่อฮิวข้างบ่อ
เสยไปแล้ว
แตงไอ้แตงไอ้แตงไอ้แตงโพมาช่วยแล้วโพมาช่วยแล้วพอ
เอ้า
มาช่วยแล้ว
มีตัวมีตัวเข้าไปเข้าไปบ้านเลย
แล้ว
ใครเข้าไปบ้านอ่ะตีตีหมอแล้วอยู่อ่ะโอ้โห
กระบี่กระบี่กระบี่ลิมิตหลุด
สองนาทีโอ้ทำ
ได้เวลาโถมบ้านแล้ว
ยังไม่เกิดน้องไม่เกิดน้องไม่เกิดน้อง
บายบายไหมไปไอ้แป้งโง่ควาย
ล็อกไว้พี่เน็กล็อกไว้ล็อกไว้
อะไรแดก
ล็อกไว้
ล็อกแล้วล็อกแล้วโอ้ย
แก้วหน่อยเอาดูแก้วหน่อย
ต่อยหมอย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 วิ่งพอพอพอไม่ต้องตาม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 เดี๋ยวมันโดนล็อกนะพี่อาผมเตือนคุณแล้วนะ
มาดิกูสู้
โอ้ยเหี้ย
กูสู้
หมา
กูสู้หมด
เออโฟมดโฟมดเยอะมากโฟมดโอเคโฟมด
นี่นี่แดกพี่แดกกันแดกกันแดก
พี่อาร้องได้ปะ
งานเกมงานเกมตายงานเกมตาย
จบจบบอล
แปงไงแปงหลังพี่ตุ๊ด
เผื่อวันนี้บอยสิงห์ฝากบอกอะไรอีก
โอ้ตายว่ะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่วันนี้วันนี้อาจจะฝากบอก
เออ
อุ้ยโดนโมตีตายโดนมันด่าโง่เนี่ยเลย
มี
เอ้าจบแล้วไอ้เหี้ยจบไปจังวะ
เฮ้ยผมขอไปฟังคำบอกจากบอยสิงห์ท่าน